รี่
เบบี้ทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำอะไรอยู่บอกนายแอมสิ
เบบี้ทำอะไรครับ
ทำอะไรบอกนายแอมสิ cooking บอกสิ กำลัง cooking อยู่ว้า เอาอีกละ
ตกข้างล่าง
ไม่เป็นไรนี่ไง
แล้วก็เก็บ
นะ เล่นดีๆ
ดาลตะตึงตะตึงตะตึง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 ตะละตะตึงตะตึงตะตึง
เบบี้ทำอะไรอะตีกลองเหรอ
ทำอะไรบอกนายแอมสิ
โห ตก
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ cooking บอกสิ พูด cooking สิ
ก็กิน
เบบี้เอา orange ให้แนมหน่อยสิ orange อยู่ไหน
เอาเลน
นี่ไง
ไหน นี่ไงสี orange นะเห็นไหมโอ้โหเลิศ อันนี้มาสเตอร์ครับตัดใหม่ผมแหว่งอยู่เลยครับ
ตกข้างล่าง
ฟังนี่ไง
แล้วก็เก็บ
นี่ไงโอ้ยร้อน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 
เบบี้ร้องเพลงให้ท่านผู้ชมฟังได้จะหมดเวลาละจะเอาโล
บาดาลปากกา
แล้วเอา
สปา
ร้องต่อสิ
มาทำอะไร
แทนกระดาษ
เอาน้ำ
กด
เอาต่อสิเธอ
มาหา อะไรบอกก่อน
มหาสมุทรแทนอะไร
บอกศาสตร์
ต่อดิ
ประกาศ
สกุลบา
ใครหนอ ใครหนอรักเรา
ตจีบิน
เท่าชีวัน
ตจีบี
ใครหนอ ใครกัน ให้เราอะไรนะ
ตกอีกละ
ให้เราอะไรบอกก่อน ให้เราอะไร
โอ้ยจะหมดแล้วเหลืออีก80 วิ
ให้เราอะไร ให้เรา
คุณพ่อบอกคุณน่ะ
คุณ
รู้แล้วแล้วก็ อย่ามัวลังหลอ
จะกิน กุนตาเอาโลกกระจำปากกา ดานาบามาแทนกระดาษ ตะบกกิน
คุกกิ้งอ่ะ
อ่ะเอาละ bye bye ท่านผู้ชม bye bye ยายอ้อหรือยังครับ bye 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 สิ
ดู
bye bye ก่อนดิ bye bye ก่อนถึงจะดูได้ bye bye ครับ